ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันค่ะกับดิฉันจันทรัตน์วัฒนาวุฒิพงศ์นะคะวันนี้เรามีเรื่องราวที่จะหยิบมาพูดมาคุยกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์กันอีกแล้วค่ะนะคะวันนี้ดิฉันพาคุณมาพบกับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคย
ค่ะมาถึงเรื่องราวของกลุ่มตัวเลขกันอีกแล้วล่ะค่ะอาจารย์หลายคนนะคะยังคงมีข้อข้องใจมีข้อสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะทำไม ตัวเลขนะคะในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะคะบางทีก็เป็นตัวเลขมงคลบ้างล่ะบางทีก็ไม่ใช่เบอร์มงคลบ้างล่ะตรงนี้จะดูจากอะไรคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับช่วงนี้นะครับมีคนสนใจศรัทธาในเรื่องของมีความอยากจะได้ในเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกร
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นห่วงเยอะนะครับโทรศัพท์หาอาจารย์บ่อยเทปจริงๆเราพูดมาหลายเทปนะครับเรื่องเบอร์มังกรเลขมงคลนะคุณจันทรัตน์ครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่อีกนะครับโทรศัพท์เข้ามาถามอยู่เรื่อยๆเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลากลุ่มเบอร์มังกรก็คือมีกลุ่มของ789และ168นะครับแล้วก็มีกลุ่มตระกูลหงก็มี289แล้วก็24
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
249นี่ถือว่ามีกลุ่มของเบอร์มังกรฉะนั้นวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเบอร์มังกรโดยตรงเลยนะครับว่าบางครั้งบางคนสงสัยเหลือเกินหลากหลายเรื่องราวทีเดียววันนี้อาจารย์จะมาไขข้อข้องใจนะครับจะได้ว่ารู้ว่าเบอร์มังกรนั้นควรใช้อย่างไรในทิศทางใดครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถามเผื่อสาวๆนะคะหลายคนค่ะอยากจะรวยค่ะนะคะและถ้าหากว่ามาใช้เบอร์มังกรเนี่ยนะคะจะเหมาะสมไหมคะอาจารย์
ครับ อันนี้มีหลายคนสอบถามเข้ามาโทรศัพท์มา
ผู้หญิงค่ะ
มากมายทีเดียว
ค่ะ
อาจารย์หนูเป็นผู้หญิงเนี่ยจะใช้เบอร์มังกรได้ไหมนะครับแล้วก็คนจนใช้ได้ไหมคนรวยใช้ได้ไหมอย่างนี้ต้องคนรวยเท่านั้นต้องคนมีเงินมีงานเท่านั้นก็งงเหมือนกันครับว่าเบอร์มังกรเนี่ยที่มาไขข้อข้องใจเพราะว่าเบอร์มังกรไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายใช้ได้หมด
ค่ะ ค่ะ ใช้ได้
ทุกสาขาอาชีพถ้าหากท่านต้องการกระตุ้นเราให้มันแรงนะครับสามารถใช้ได้ทันทีไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อค้านะครับขายของธรรมดาทั่วไปปิ้งอบย่างหรือท่านจะเป็นนักบริหารขั้นเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือท่านจะเป็น CEO ใหญ่ที่สุดหรือท่านจะมีโรงงานไม่มีโรงงานก็ได้แล้วแต่แต่ว่าความหมายของมังกรนั้นคือ ถ้าใครใช้คือจะเรียกคนเรียกทรัพย์เรียกเพื่อนเรียกฝูงเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
คือความยิ่งใหญ่เข้ามานั่นแหละเช่นไม่ได้ปกติฉะนั้นเบอร์มงคลก็จะแตกต่างเบอร์มงคลก็จะออกแนวในทางที่ว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่คนเดียวก็ได้นะครับหรืออยู่บ้านดูหนังฟังเพลงก็ได้ใช้เบอร์มงคลก็เพียงพอนี่คือความแตกต่างของเบอร์มังกรและเบอร์มงคลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีหลายคนค่ะนะคะยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยคนที่ฐานะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไรนะคะและอยากจะใช้เบอร์มังกรมันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
เป็นไปได้ครับบางคนนี่มีเบอร์มังกรที่สวยผมเคยโทรศัพท์สุ่มไปดูนะฮะเป็นคนธรรมดานี่แหละนะครับเพราะว่าเขาได้มาจากการแจกซิมแถมซิมบางทีซื้อซิมมาก็แถมมาจากค่ายนู่นค่ายนี้เขาไม่ได้หวงนะครับตามค่ายต่างๆเขาก็จะให้มานะครับแต่ว่าคนที่เขามาขายนั้นก็จะมาคัดขายกันเองอีกทีนะครับฉะนั้นหมายความว่าคนธรรมดาก็ใช้ได้แต่ว่าความหมายต่างหากแล้วว่าใช้แล้วได้เกิดประโยชน์อะไร
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืม
ถ้าเราชาวบ้านธรรมดาแต่ถ้าเรารู้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมาก
ค่ะ
เช่นเบอร์มังกรผู้ชายคนนี้เป็นคนแบกของก็จะแบกวันหนึ่งหนักมากขึ้นและเย็นมาก็จะสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนฝูงมากขึ้น
อ๋อค่ะ อืมรายได้ล่ะคะอาจารย์
ฉะนั้นเอง รายได้ก็ต้องเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับแต่ว่าตามกำลังของงานของเขาแต่ถ้าเกิดว่าเบอร์มังกรไปอยู่กับเจ้าสัวนักบริหารที่จะต้องใช้จ่ายหรือซื้อที่ดินขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้เงินก้อนโตเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
นะครับอันนี้คือความหมายของเบอร์มังกรฉะนั้นเบอร์มังกรคนธรรมดาก็ใช้ได้แม่บ้านก็ใช้ได้ใครก็ใช้ได้ทุกคนคนจนคนรวยก็ใช้ได้เบอร์มังกรเปรียบเสมือนรถเบนซ์นะครับมันจะหรูหราหน่อยกับรถปิกอัพหน่อยฉะนั้นถ้าเขาถามว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเข้ารถเบนซ์มาให้เราใช้ใช้ไหมใช้
อืม
นะครับเอาเรียกว่าเอารถที่สวยงามๆเนี่ยฮะรถหรูเรียกว่าราคาสปอร์ตหลายๆล้านนะฮะมาให้เราใช้ไม่ใช่ผมจะทำไร่ชาวนานี่แหละแต่เขามีมาให้เราก็ใช้ทำไมจะขี่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนเบอร์มังกรต้องคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธเท่านั้นจะใช้ได้พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ใช้ไม่ได้ไม่ใช่
ค่ะ
หรือชาวบ้านธรรมดาใช้ไม่ได้ไม่ใช่ครับใช้ได้ทุกคนรีบใช้เถอะนะครับบางคนกังวลเหลือเกินบอกว่าเขาบอกว่าถ้าไม่รวยแล้วก็ถ้าไม่มีฐานะไม่มีงานใหญ่โตใช้แล้วมันไม่ดีจะทำให้ตัวเองล่มจมวินาศอะไรผมดูแล้วน่าขำ
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องสามารถใช้ได้เลยแต่ว่าเราจะทำงานขยันมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับหรือรายได้เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะได้เคยทำงานอยู่วันละ500ก็อาจจะเป็น 700-800แต่คนที่ทำธุรกิจที่ใหญ่โตวันหนึ่งรายได้แสนหนึ่งก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
3-4 แสน
อืมค่ะ
บางคนที่ทำรายได้หลักวันละ 4-5 แสนก็จะได้หลักวันละล้านอย่างเงี้ยครับล้าน2ล้านเพิ่มขึ้นนั่นเองครับนี่คือความหมายของเบอร์มังกรนะครับฉะนั้นบอกเลยครับว่าคนธรรมดาหรือใครทั่วไปก็ใช้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะกลุ่มบุคคลทั่วไปใช้ได้ค่ะคราวนี้มาดูกลุ่มไหนคะอาจารย์ที่ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้เบอร์มังกรนะคะอาจารย์
โดยเฉพาะคนสูงวัยสูงอายุนะครับไม่ควรซื้อให้พ่อแม่นะครับคนที่อายุสูงๆแล้วนะครับคือเบอร์มังกรเนี่ยจะทำให้
อืมค่ะ ค่ะ
อยู่คือไม่อยู่เฉยนะฮะเหมือนคล้ายๆว่าต้อง
จะเพิ่มความเหนื่อยให้ตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์
เพิ่มความเหนื่อยคือขยันเพิ่มขึ้นคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นนี่
ค่ะค่ะ
ถ้าเอาไปให้คนแก่คนชราใช้เอาละเดี๋ยวจะไปย้ายโต๊ะเดี๋ยวไปย้ายกระถางต้นไม้เดี๋ยวไปปลูกใหม่เดี๋ยวขุดทีนี้ก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยหรือบางทีอยู่บ้านไม่ได้ต้องเดินไปเที่ยวบ้านนู้นเดินไปเที่ยวบ้านนี้อย่างเงี้ยครับคือนั่นคือความหมายของมังกรจะกระตุ้นเรา
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผู้สูงวัยไม่ควรใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนดีไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเงินมีทองมากมายมหาศาลขนาดไหนก็แยกออกเลยเฉพาะคนสูงวัยไม่ควรใช้กลุ่มเบอร์มังกรครับ
ค่ะ ค่ะและแบบนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะสนใจอยากจะขอคำแนะนำปรึกษาจากท่านอาจารย์เนี่ยนะคะอาจารย์ยังคง รับโทรศัพท์อยู่ไหม
ตอนนี้อยากให้โทรมากกว่าไลน์นะครับเพราะว่า
ค่ะดูจากวันเดือนปีเกิดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะโทรเนี่ยคุยกันได้เลยว่าคุณต้องการอะไรบางคนบอกว่า
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
อาจารย์ครับอยากได้เบอร์มังกรสักเบอร์หนึ่งเพื่อจะใช้ในธุรกิจเรื่องของการส่งออกนำเข้าบางคนก็บอกว่าจะใช้ในเรื่องของการอสังหาริมทรัพย์
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เรามาแยกแยะแล้วก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดอาชีพเนี่ยมารวมก่อนแล้วก็ร้อยเรียงเบอร์โทรศัพท์ให้ฉะนั้นการที่ท่านสามารถเข้ามาพูดคุยและปรึกษาหารือกับผมได้และให้ผมให้คำแนะนำและยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องเบอร์โทรมังกรเลขมงคลทุกท่านเลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยว ขอให้อาจารย์สรุปเลยค่ะว่ากลุ่มเบอร์มังกรนะคะเหมาะสมกับ กลุ่มคนประเภทไหนอาชีพอะไรนะคะแล้วก็ตัวเลขที่เป็นเบอร์มังกรจริงๆคือตัวเลขอะไรค่ะรวมไปถึงเบอร์หงส์ด้วยค่ะอาจารย์คะ
คือเบอร์มังกรจริงๆคือก็หลักของไทยนะฮะเบอร์มังกรไทยคือ789 มังกรจีนคือ168แต่การใช้งานแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อมาก็ตระกูลหงส์ก็มี289และ249ถือว่าเป็นกลุ่มตระกูลหงส์ทีนี้สาขาอาชีพที่เหมาะควรใช้คือคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ
ค่ะ
หรือก้าวไปสู่โลกภายนอกหรือความสร้างความยิ่งใหญ่สร้างฐานให้ตนเองนั้นเราใช้เบอร์มังกรมากระตุ้นเราจะทำให้แรงขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นท่านที่ทำ SME ไม่ว่าจะเป็นหรือคนที่จะเพียงแค่มีบ้านอยู่แล้วก็ขายของหน้าร้านเฉยๆเพื่อแต่ขยายกิจการขึ้นไปอย่างร้านกาแฟ 4-5 ร้านหรือจะไปขายของไม่ต้องอะไรนะแค่คนทำผักก็ยังใช้ได้นะครับ
ค่ะ
มัดผักไปขายที่นู่นที่นี่ส่งตลาดนู่นตลาดนี้ก็ยังกลุ่มควรใช้กลุ่มมังกรอยู่ดีแต่ว่าผมแนะนำว่าคนที่
ค่ะ
กำลังเริ่มทำธุรกิจนั่นแหละควรใช้กลุ่มมังกรเพื่อจะช่วยกระตุ้นเราหรือแรงเราให้มันแรงขึ้นและเงินงานก็จะเข้ามามากขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนเป็นการขยายสาขาให้กับตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่สนใจอยากจะขอรับคำแนะนำปรึกษาจากท่านอาจารย์นะคะว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ย
ครับ
ทำอาชีพนี้อยู่แล้วนะคะเหมาะที่จะใช้เบอร์มังกรหรือว่ากลุ่มตัวเลขไหนนะคะสามารถที่จะโทรมาปรึกษากับท่านอาจารย์เว็บไซต์ของเรา www.tdragon789.com นะคะกดไลค์กด Subscribe ให้กับท่านอาจารย์ด้วยนะคะตลอดจนถึงเบอร์โทรแล้วก็ LINE ID ข้างล่างนี้ด้วยค่ะนะคะวันนี้คลิปนี้ของเราหมดเวลาแล้วล่ะค่ะติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะต้องลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ